สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
อีสไลท์ออยล์น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์รับประทานได้ทันที พร้อมคุณประโยชน์มากมาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ News Hour นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 ค่ะ อยู่กับคุณเติมศักดิ์จรุปลาน ดิฉันอุศนีเอกอุศนีค่ะ
ครับ ตอนนี้เว็บไซต์ของ ASTV ผู้จัดการเนี่ยคือเขาจะมี5อันดับข่าวน่าสนใจใช่ไหมครับกับ5อันดับข่าวยอดนิยม
ตกลงเป็นไงฮะ
ใน5อันดับข่าวยอดนิยมเนี่ย อันดับหนึ่งตอนนี้คนเข้ามาชม 30,000 กว่านี่คือข่าว อดีตสหายภาคอีสานฟื้นกองทัพปลดแอกปกป้องชาติ ยื่นคำขาดจาตุรนต์ธิดา หยุดเคลื่อนไหว นี่คืออันดับหนึ่งนะในขณะที่อันดับ2 3 4 5เนี่ยเข้าใจได้ อันดับ2ระทึกงูเขียวเปิดศึกสู้ฟัดล้วงกินตับตุ๊กแก อันดับ3โตโยต้าพรีอุสใหม่เติมหรูรักโลกยิ่งขึ้น อันดับ4ข้าราชการเฒ่าวัย84แต่งหญิงเสริมเต้าสานฝันวัยเด็ก อันดับ5สาวเวอร์จินดีตรงไหน นะคืออันดับ2 3 4 5เนี่ยผมเข้าใจได้ปกติก็อย่างนี้แหละ แต่อันดับหนึ่งเนี่ยมาแรงแซงทางโค้งเนี่ยนะ
เดี๋ยวไปดูกันด้วยบรรยากาศมันเป็นยังไง
เรื่องราวของอดีตสหายนี่มันไปชนะงูเขียว ข้าราชการเฒ่าแต่งหญิงเสริมเต้าเนี่ย
อดีตสหายออกมา ฉะ
ครับ
อดีตสหายด้วยกัน
ครับ
นะคะแต่วันนี้เนี่ยเขาต้องบอกว่าอยู่กัน
สนุกสนุก
อดีตอาจจะเคยมีแนวคิดเดียวกันแต่วันนี้แบ่งกันเป็นสองแนวทาง
ฮะ
เป็นกลุ่มอดีตที่ยังคงออกมาพิทักษ์ชาติกับกลุ่มอดีตที่วันนี้ไปรับใช้ทุนนิยม
ครับ ใช่ เป็นสหายเข้าป่าที่พอออกมาก็จะเรียกว่าผรทใช่ไหม ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ตอนนี้ก็มาสู้กับผรทผู้รับใช้ทักษิณนะฮะ ก็น่าสนใจดีครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
พูดถึงใครบ้างพูดถึงคุณธิดาถาวรเศรษฐ์พูดถึงจตุรนต์ฉายแสง
ครับ คือบอกว่าพฤติกรรมในการถอดถอนคณะตุลาการเนี่ย เป็นการคุกคามข่มขู่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างให้อภัยไม่ได้นี่แถลงการของสหายเขาว่างั้นและถือว่าเป็นการกระทำเพื่อผลประโยชน์ของคณะบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้นขอเรียกร้องให้หยุดพฤติกรรมนี้เด็ดขาดขอเรียกร้องให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า
ค่ะ
ร่วมแสดงพลังเพื่อปกป้องสถาบันที่สำคัญของชาติไทยให้คงอยู่ตลอดไป เป็นแถลงการของคณะที่เรียกว่ากองทัพปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับคุณเก๋ครับ
ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย แฉะผู้ร่วมพิทักษ์ทักษิณ
ใช่ <laughs> ผู้รับใช้ทักษิณดีกว่า
ผู้รับใช้ทักษิณนะเดี๋ยวไปดูกันด้วย
คือความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยคุณเก๋คงจำได้ว่าเมื่อศุกร์ที่แล้ว8 มิถุนายนก็รอบหนึ่งแล้วนะ
ออกมาแล้วครั้งหนึ่งอันนั้นเป็นแถลงการฉบับที่หนึ่ง
แต่ตอนนั้นไปเคลื่อนไหวที่ถ้าจำไม่ผิดที่ขอนแก่น
ใช่ค่ะวันนี้ไปที่อุดร
อุดร
โอ้เข้าไปที่เมืองหลวงเสื้อแดงทั้งคู่เลยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศมันจะมีเก็บตกบางช่วงด้วยที่เสื้อแดงปะทะดาวแดง
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะได้เห็นเพราะว่าคนเสื้อแดงในจังหวัดอุดรเองก็มีเข้าไปป่วนเวทีเขาเหมือนกัน
มีนะ
มีบรรยากาศเดี๋ยวให้ได้ดูกันด้วย
ครับ ในขณะที่วันนี้การตั้งโต๊ะของธิดาถาวรเศรษฐ์ซึ่งตกเป็นเป้าของอดีตผรทเนี่ยธิดาจตุพรวรวุฒิวิชัยดิษฐ์เหวงโตจิราการ
นะคะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ
อืม
เป็นตอนที่เขาใช้คำว่าเครือข่ายอำมาตย์กำลังทำหน้าที่ทุกแนวรบ
อืม
แบบเต็มกำลัง
อืม
และสถานการณ์ตอนนี้เป็นการทดสอบครับคุณเก๋ครับว่าอำนาจนิติบัญญัติและบริหารจะถูกอำนาจฝ่ายอื่นคุกคามจนต้องสลายไปหรือไม่
อืม
จตุพรบอกว่าตอนนี้มันเลยคำว่าตุลาการพิวัตรไปละต้องเรียกว่า อำมาตย์พิวัตรและอำมาตย์พิวัตรเนี่ยจะต้องสู้กับ ประชาชนพิวัตร
ตอนนี้รู้สึกเสื้อแดงเองเขาอาจจะรู้สึกว่าเขากำลังอกหักอย่างรุนแรงเพราะว่าเขาโดนหลายสถานการณ์ที่ตัวเองต้องตกเป็นเป้าตั้งแต่โดนทักษิณเฉดหัวส่งมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เรื่องในสภากรณีที่ใช้กำลังคนเสื้อแดงเนี่ยไปกดดันศาลแต่สุดท้ายรัฐบาลยอมถอย
ครับ ครับ
แล้วก็มาเรื่องล่าสุดเมื่อวานเนี่ยเขาบอกก็เป็นอีกหนึ่งแนวรบที่เขารู้สึกว่าเสื้อแดงหวั่นไหว คือเรื่องกรณีการวิพากษ์วิจารณ์การดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของณัฐวุฒิใสยเกื้อโดยสำนักผู้ตรวจการเพราะว่าเรื่องนี้เขาให้ความสำคัญเนื่องจากว่าณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นตัวแทนที่คนเสื้อแดงก็บอกเขาจะได้รับการปูนบำเหน็จในสายเดียวกัน
ครับ อืม
ถ้าณัฐวุฒิโดนสกัด
ครับ
เหมือนกับว่าความฝันจตุพรก็จะไปไม่ถึง
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าความฝันของก่อแก้วอนาคตก็อาจจะไปไม่ถึง
อืม
ตรงนี้ก็เลยค่อนข้างร้อนรนแล้วก็หวั่นไหววันนี้ก็ออกมาทั้งตั้งเวทีที่ Imperial World
ครับ
ทั้งส่งก่อแก้วมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของกรณีคำวินิจฉัยเมื่อวานเดี๋ยวไปดูกันด้วย
เรียกว่าเสื้อแดงตอนนี้ก็ คือกำลังจะตกเวทีแล้วแต่ว่าก็ต้องประคับประคองตัวเองอย่างยิ่งเลยนะครับก็ต้องดูเกมของเขาว่าเขาจะ
ประคองตัวเอง
เปิดแนวรุกยังไงเพื่อรักษาฐานอำนาจของตัวเองอย่างน้อยในพรรคเพื่อไทยหรือว่าอย่างน้อยในสายตาของ ทักษิณชินวัตรเจ้านายเขานะครับ
ใช่ ฮะ
วันนี้ประธานรัฐสภาสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ ยืนยันว่าจะไม่มีการเรียกประชุมสภาอีกนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าอะไรจะ มีการ คือคุณสมศักดิ์เนี่ยยืนยันว่าการจะลงมติวาระ3ของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไงยังไงก็ต้อง รอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยก่อน ถึงจะเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อเรื่องนี้นะครับยืนยันละ
ค่ะ วันนี้ก็มีการโปรดเกล้าพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมวันที่ 19 มิถุนายนออกมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ฉะนั้นขั้นตอนหลังจากนี้ในเมื่อประธานสภายืนยันว่าไม่มีประชุมอีกก็ไปเจอกันอีกที 1 สิงหาคม
อืม
ช่วงเวลามันก็จะสอดคล้องไปกับที่วันนี้เนี่ยก็
ครับ
มีบทสัมภาษณ์ของอาจารย์กิติศักดิ์ปกติที่เขามองเกมทั้งก่อนและหลังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีการวินิจฉัย
ครับ
กรณีการยื่นคำร้องเรื่องมาตรา 68 เอาไว้
อืม
อาจารย์พูดถึงบรรยากาศ ก่อนหน้าที่จะมีคำร้องแล้วก็หลังวันที่ 6 กรกฎาคม
อืม
2555 คือ
ครับ
วันที่ 6 กรกฎาคมจะเป็นวันสุดท้ายของการนัดไต่สวนคำร้องจากทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้อง ก็ประเมินกันว่าหลังวันที่ 6 กรกฎาคมเนี่ยช่วงกลางเดือน
ครับ
อาจจะได้ทราบผลคำวินิจฉัย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาคงจะมองว่า จะสามารถ คาดเดาเกมต่อไปได้ก่อนที่จะนำไปสู่การเปิดสมัยประชุมวันที่ 1 สิงหาคม
เดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์ของอาจารย์กิติศักดิ์ปกติน่าสนใจมากนะครับอยู่ในเว็บไซต์ของศูนย์ข่าวอิสระ
ฮะ ใช่ค่ะ
วันนี้ในเว็บไซต์ thaiworld.org เนี่ยมีบทความที่น่าสนใจมากของอาจารย์เขียนธีรวิทย์
อืม
เรื่องอู่ตะเภา
ค่ะ
ชื่อบทความอำนาจอธิปไตยเหนืออู่ตะเภาของไทยแลกเปลี่ยนไม่ได้อาจารย์ก็วิเคราะห์ตั้งแต่ความคิดความอ่านของสหรัฐอเมริกาว่าวันนี้เขาคิดยังไงกับภูมิภาคเราโดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงและจีน
อืม
คิดยังไง ต้องการอะไร
อืม
และทำอะไร อาจารย์ย้อนไปถึงบทเรียนของไทยในอดีตสมัยรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร ที่ยินยอมให้สหรัฐใช้สนามบินอู่ตะเภาเพื่อทำสงครามในอินโดจีนไปดูข้อตกลงไทยสหรัฐตอนนั้นเป็นยังไงบทเรียนที่เราได้จากตอนนั้นถึงวันนี้เป็นยังไงและความสัมพันธ์ที่เราต้องประคับประคอง
ค่ะ
ถ่วงดุลให้ได้เนี่ยระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยไม่ควรให้เสียไปด้วยการเอาอู่ตะเภาไปให้สหรัฐเพื่อแลกกับอะไรบางอย่างครับ
อืมเพื่อแลกกับวีซ่าทักษิณนะ
เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> เราเริ่มที่การอ่านแถลงการของ ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยภาคอีสาน 20 จังหวัดซึ่งวันนี้รวมตัวกันกว่า
ฮะ
7,000 คนนะคุณเก๋ครับไปรวมตัวชุมนุมเพื่อแสดงพลังปกป้องสถาบันตุลาการ
ค่ะ
วันนี้ไปที่ศาลาพิธีสนามทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วไปที่ขอนแก่น
ฮะ
ไปฟังแถลงการของ อดีตผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยกันก่อนครับเชิญครับ
แถลงการฉบับที่สอง นักรบประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เนื่องจากในสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันนี้ได้มีบุคคลและกลุ่มของบุคคลบางพวกที่ไม่ยอมรับไม่เคารพต่อคำสั่งจากสถาบันตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่ถ่วงดุลอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทย โดยบิดเบือนข้อเท็จจริง อัน จะเกิดมหันตภัยอย่างใหญ่หลวงต่อประเทศชาติ ตามที่นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปช.และพวกได้กระทำการตั้งโต๊ะ ออกล่ารายชื่อเพื่อดำเนินการถอดถอน คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เพราะมีคำสั่งให้ชะลอการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวนั้น พวกเราในฐานะของพี่น้องประชาชนคนไทยผู้เป็นส่วนหนึ่งของการใช้อำนาจอธิปไตยภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญที่ใช้ปกครองประเทศ จึงมีความเห็นพ้องต้องกันว่า การกระทำดังกล่าวของนางธิดาถาวรเศรษฐ์และพวกนั้น ถือเป็นการข่มขู่คุกคามคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อย่างให้อภัยไม่ได้ และถือว่าเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของคณะบุคคลใดคณะบุคคลหนึ่งเท่านั้น พวกเราจึงขอเรียกร้องให้นางธิดาถาวรเศรษฐ์และพวกได้ยุติพฤติกรรมดังกล่าวนั้นโดยเด็ดขาด และขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันแสดงพลังเพื่อปกป้องสถาบันที่สำคัญของชาติไทยให้คงอยู่ตลอดไป เพื่อให้การรวมพลังในครั้งนี้เป็นไปอย่างมีเอกภาพ นับจากนี้ไปพวกเราขอใช้ชื่อกองกำลังของเราว่า กองทัพปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตย สุดท้ายนี้ขอเรียกร้องให้นักรบประชาชนเพื่อประชาธิปไตยทุกๆท่านที่ยังกระจายกันอยู่ตามพื้นที่ต่างๆได้กลับเข้ารายงานตัวกลับสู่กรมกองของท่านโดยเร็ว จากนักรบประชาชนเพื่อประชาธิปไตยสู่กองทัพปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นี่ครับ
ภายหลังอ่านแถลงการเสร็จนายทองดีนามแสงโคตรหรือว่าสหายพิชิตตัวแทนกลุ่มกองทัพปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
เมื่อสักครู่
ค่ะได้ยื่นแถลงการต่อนายนพวัฒน์สิงห์ศักดาซึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี แล้วนายคำพองโคตรทาหรือว่าสหายภูสังสมาชิกพรทจังหวัดหนองบัวลำพูก็บอกว่าถึงแม้การออกมาชุมนุมแสดงพลังครั้งนี้จะช้าไปบ้างแต่ก็ดีกว่าไม่ออกมาและเมื่อพวกเราออกมาแล้วเราจะประกาศให้คนทั่วไปรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ และจะทำอะไรจากนี้ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนและของชาติการที่มีกลุ่มคนออกมาต่อต้านพยายามทำลายความน่าเชื่อถือของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นถือได้ว่ากลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มบุคคลที่เสียประโยชน์จากการปฏิบัติหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หากกลุ่มคนพวกนี้ยังไม่หยุดเคลื่อนไหวหรือยังกล่าวหาดูหมิ่นศาลรัฐธรรมนูญอีกทางแกนนำพรทในนามกองทัพปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในจังหวัดภาคอีสาน 20 จังหวัดจะมีการนัดหารือกันอีกครั้งนะคะเพื่อกำหนดท่าทีเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เร็วๆนี้นี่ฝากข้อความไปถึงจ
ครับ ทางนั้นฮะ
ตุรนกับคุณธิดาด้วย
จตุพรด้วยครับ
ฮะ
ทางนั้นไม่หยุดแน่
ฮะ
นะครับ ขณะที่คุณพนมพรหมพินิจหนึ่งในแกนนำกองทัพปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบอกว่าวันนี้เนี่ย พวกตนออกมาปกป้องศาลรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นเสาค้ำของสังคม ถ้าไม่มีศาลไม่มีสถาบันตุลาการบ้านเมืองก็เหมือนไม่มีกฎหมาย
อืม
การมีศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ตรวจสอบและชี้แนะผิดถูกถือเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับสังคมประชาธิปไตย กลุ่มอดีตสหายในพื้นที่ต่างๆเมื่อทราบว่านายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตสหายที่เคยร่วมอุดมการณ์ออกมาเคลื่อนไหวมากดดันศาลมาดูหมิ่นตุลาการยั่วยุเรียกคนไปต่อสู้กับศาลรัฐธรรมนูญ เราจึงได้เรียกประชุมพี่น้องกันทันที และเห็นพ้องร่วมกันว่า นายจาตุรนต์ฉายแสงเคยอยู่ในป่าเคยเคลื่อนไหวกับพี่น้องสหายพี่น้องสหายให้การดูแล ให้ข้าวแดงแกงร้อนกับเขามาก่อน การที่นายจาตุรนต์ฉายแสงไปเล่นการเมืองหรือเคยเป็นสสนั้นพวกเราไม่ติดใจหรอกแต่การออกมาพูดโจมตีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นสถาบันหลักสำคัญของชาติ ได้สร้างความไม่พอใจให้กลุ่มสหายเป็นอย่างมาก อุดมการณ์เพื่อชาติบ้านเมืองของเขาเปลี่ยนไป
อืม
มุ่งรับใช้ในทุนการเมืองมากกว่าประชาชน ดังนั้นพวกเราจึงมีความจำเป็นต้องออกมาแสดงจุดยืนในครั้งนี้ นอกจากนี้นางธิดาถาวรเศรษฐ์ก็เคยเข้าป่าเคยร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับพวกเราและเคยได้รับเลือกเป็นกรรมการสำรองของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซึ่งเขาเคยทำให้ป่าแตก สร้างความแตกแยก
เออ เข้าป่า
สร้างความแตกแยกความสามัคคีของพี่น้องสหายมาแล้วหลังจากนั้นธิดาถาวรเศรษฐ์ก็รีบวิ่งแจ้นออกจากป่าเข้ามาอยู่ในเมืองกรุงพวกเราบรรดาสหายทั้งหลายยังให้อภัยเขามองตาปริบๆ
ฮะ อืม เข้าป่าป่าแตก
วันนี้ธิดาก็ยังมาละทิ้งอุดมการณ์ไม่รักชาติบ้านเมืองทำลายความมั่นคงของชาติพวกเราไม่อยากให้สหายที่มีอยู่ทั่วประเทศสับสน จึงต้องออกมาเคลื่อนไหวและขอเรียกร้องให้ทั้งสองคนทั้งนายจาตุรนต์ฉายแสงและนางธิดาป่าแตกยุติบทบาทในการเคลื่อนไหวกดดันทำลายศาลรัฐธรรมนูญทันทีครับ
ค่ะ เดี๋ยวมีบรรยากาศบางช่วงที่พี่น้องเขาขึ้นไปบนเวทีไปปราศัยในนามพรท
ครับ
แล้วก็บางช่วงบางตอนก็มีช่วงที่สสพรรคเพื่อไทยที่กำลังหาเสียงอยู่ในพื้นที่นะคะ
ก็คือคุณสุรทินพิมานเมคินเนี่ย
สุรทิน ไปป่วนเขาด้วย
คือเขาหาเสียงช่วยลูกสาวนายกอบจ.อุดรใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้มาเอาขนขบวนมาหาเสียงแล้วไปเฉียดเวทีแล้วไปป่วนเขาไปฟังครับไปดูครับ <laughs> ใช่ครับ
ส่วนแจ้งออกไปและที่เขาจะได้เห็นกิจกรรมกันนั่นเป็นธรรมดานะครับ ขอเชิญ พี่น้องที่ ของพี่น้องค่อยๆเคลื่อนไปนะครับพี่น้องที่เขาก็คือเห็นอยู่แล้วนะครับ
นี่คือแดงเทียมเจอแดงแท้แดงเทียมนี่หมายถึงพวกแดงเพื่อไทยรับใช้ในทุนกับแดงแท้นี่คือสัญลักษณ์ของดาวแดง
หมายถึงดาวแดงคือเขาไม่เกี่ยวอะไรกับแดงนะเขาเกิดมาว่าดาวแดง
พรท สัญลักษณ์เมื่อกี้นี่เวทีของพรทนี่เขาก็เป็นสีแดงด้วย
ครับ
นะคะ
ก็เนี่ยครับระหว่างผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยกับผู้รับใช้ทักษิณ
ทักษิณ
ก็น่าสนใจในเนชั่นสุดสัปดาห์วันนี้ ก็อย่างที่ทราบว่าประชาบุรพาวิถีเขาก็ถนัดเขียนเรื่องพวกนี้นะ หน้า 8 ของเนชั่นสุดสัปดาห์ สหายใต้ร่มพระบารมีชูธงพิทักษ์ตุลาการพิวัตรเขาก็พูดถึงความเคลื่อนไหวตั้งแต่ครั้งที่แล้วศุกร์ที่แล้ว 8 มิถุนาที่ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นกับผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย 2,000 คนนัดชุมนุมตั้งเวทีปราศัยในนามนักรบประชาชนเพื่อประชาธิปไตย พิทักษ์ตุลาการ
อืม
นะครับ ก็มีตรงนี้ครับที่เขาบอกว่า อันนี้การวิเคราะห์ของเขานะ
อืม
ลึกๆแล้วในกลุ่มจัดตั้งพคทอีสานเหนือ มีอุดมการณ์ที่ชัดเจนว่าต้านทุนนิยมสามาน
อืม
ก็เหมือนกับ พันธมิตรก็ต้านทุนนิยมสามานเครือข่ายสยามสามัคคีหรือว่าเครือข่ายสยามประชาภิวัฒน์ก็ใช้ธงเดียวกันคือต้านทุนนิยมสามาน
ค่ะ
ในเนชั่นสุดสัปดาห์เขาบอกว่า กลุ่มจัดตั้งประกอบด้วยสพิชิต ทองดีนามแสงโคตร สชัยรบสานิตมิกราชสนี่คือสหายนะสมาลายูพนมพรหมพินิจสชีพใบสีใสสกิ่งเสนอชนะสงครามและสเกื้อชะเลื่อนชนะสงคราม อดีตคณะนำระดับจังหวัดภาคอีสานเหนือยังผูกพันทางอุดมการณ์กับลุงชิด ผู้นำตัวจริงของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ที่สำคัญ พวกเขาสนิทสนมกับปรีชา 505 หรือปรีชาไพรำ ประธานบริษัท 505 โภคภัณฑ์จำกัดและเป็นผู้แทนของมูลนิธิ Miracle of Life ในภาคส่วนผรทอีสาน วันนี้ศุกร์ที่ 15 มิถุนายน 2555 กลุ่มนี้ได้เปิดเวทีปราศัยอีกครั้งที่จังหวัดอุดร โดยระดมมวลชนเข้าร่วมมากกว่าครั้งแรกที่ขอนแก่น
ค่ะ
แต่ที่เหมือนกันทั้งสองเวทีทั้งที่ขอนแก่นแล้วก็ที่อุดรธานีวันนี้ก็คือ การวิพากษ์บทบาทของคนเดือนตุลาหรืออดีตปัญญาชนปฏิวัติที่ให้การสนับสนุนทักษิณ อย่างเช่นครั้งแรกมีการกล่าวโจมตีสสุภาพจตุรนต์ฉายแสงโดยพนมพรหมพินิจแกนนำผรทมุกดาหาร ที่บอกว่าอยากบอกนายจตุรนต์ว่าให้สำนึกถึงตัวตนคนตุลาถ้าสำนึกได้ก็ให้กลับตัวให้คิดถึงสมัยก่อนอยู่ในป่ากับพวกผมพวกเรากินมันกินเผือกแต่หุงข้าวให้นักศึกษากินแทนดูแลให้นอนไม่ให้อยู่เวรยามทุกวันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้อุดมการณ์หายไปไหนหมดถือว่าการกระทำเช่นนี้ทรยศต่อขบวนการต่อสู้กับประชาชนอันนี้คราวที่แล้วเขามีเนื้อหาอย่างนี้
ค่ะ
ส่วนการชุมนุมที่อุดรเนี่ยสหายเข้มเหวงตัวจิลาการกับสหายปูนธิดาถาวรเศรษฐ์จะตกเป็นเป้าของการโจมตีบนเวทีปราศัยซึ่งเนื้อหาคงไม่แตกต่างไปจากการวิพากษ์จาตุรนต์
อืม
เขาก็หมายเหตุไว้นะครับว่าทางกองบก.เขาเนี่ยปิดต้นฉบับก่อนการชุมนุมในวันนี้ซึ่งก็คำตอบก็มีอยู่แล้วว่าก็คือก็ตกเป็นเป้าคือทั้งจตุรนต์แล้วก็ทั้ง
อืม
ธิดาป่าแตกเนี่ยนะครับคือในเนชั่นสุดสัปดาห์เขาบอกว่าย้อนกลับไปดูการเคลื่อนไหวของสหายใต้ร่มพระบารมีก็พบว่ามีกิจกรรมสำคัญ2ครั้งที่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ครั้งแรก 19 ตุลาคม 53 พรท.อีสานกว่า100ชีวิตได้เดินทางเข้ามาชมโครงการพระราชดำริในวังสวนจิตรลดาและร่วมถวายพระพรในหลวงที่โรงพยาบาลศิริราชโดยกอรมนภาค 2และสหายพิชิตสหายชัยรบจัดตั้งอีสานเหนือเป็นผู้ประสานงานสืบเนื่องจากตลอดปี 2553 ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยได้เข้าร่วมการอบรมเพื่อประชาธิปไตยและการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่กองทัพภาค 2 โคราช ว่ากันว่าอดีตจัดตั้งอีสานนั้นร่วมมือกับปรีชา 505 นักธุรกิจแห่งสูงเนินเปิดพื้นที่ทำศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงโดยมีการนำผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจากจังหวัดต่างๆเข้ามาอบรมระยะสั้นที่ศูนย์ดังกล่าวนั่นคือครั้งแรกครั้งที่ 2 26 เมษายน 2554 ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชประชาชนทุกหมู่เหล่าตัวแทนอดีตสหาย700 คนจาก7อีสานเหนือร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเดินทางไปให้กำลังใจผบ.ทบ.กำลังหลักในการตบเท้าเข้ากรุงของอดีตทหารป่าครั้งนั้นส่วนใหญ่จะมาจากรอยต่อของขอนแก่นอุดรธานีและสกลนคร
อืม
สำหรับผู้อยู่เบื้องหลังภารกิจปกป้องสถาบันของสหายคือปรีชาไพรำเจ้าเก่านั่นเองขณะที่สหายใต้ร่มพระบารมีมีกิจกรรมชุมนุมทางการเมืองอย่างต่อเนื่องแต่สหาย200,000กลับอยู่ในที่ตั้งไม่แสดงจุดยืนทางการเมืองใดๆ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เขาก็บอกว่าต้องติดตามตอนต่อไปของยุทธการชูธงแดงโต้ธงแดง
อืม
ยุทธการชูธงแดงโต้ธงแดงในมหากาพย์อำมาตย์รบทุนทักษิณครั้งใหม่
อืม
ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นสำนวนของ เจ้าเก่าครับคุณประชาบุรพาวิถี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะทีนี้ดูผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเวทีที่อุดรมาแล้วมาดูผู้รับใช้ทักษิณกันบ้างเวทีที่ Imperial World วันนี้ที่ Imperial World เนี่ยทางด้านของนปช.เขาตั้งเวทีแถลงข่าวธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปช.จตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช.แล้วก็นายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปช.วรวุฒิวิชัยดิษฐ์ด้วยโฆษกนปช.แถลงถึงสถานการณ์ปัจจุบันธิดาเขาก็ร่ายยาวบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเรามาอยู่ในสถานการณ์ใหม่ของการต่อสู้ เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ ในสถานการณ์ตรงนี้จะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ ตอนนี้เป็นตอนที่เครือข่ายอำมาตย์กำลังทำหน้าที่ทุกแนวรบแบบเต็มกำลังธิดาอ้างอย่างนั้น ขณะนี้ฝ่ายนิติบัญญัติและบริหารเป็นอำนาจที่ชอบธรรม มีอีกฝ่ายหนึ่งคืออำนาจตุลาการตอนนี้ประเทศชาติกำลังถูกทดสอบว่าตุลาการกำลังจะตัดสินใหม่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญและตีความไปเองนี่ยังไม่หยุดจบ ยังไม่หยุดที่จะวิพากษ์วิจารณ์ตุลาการอย่างรุนแรง
ครับ
ธิดาบอกว่าในครั้งนี้เป็นการทดสอบว่าอำนาจนิติบัญญัติและบริหารจะถูกอำนาจฝ่ายอื่นคุกคามจนต้องสลายไปหรือไม่ขอให้พี่น้องใจเย็นๆการแก้ไขในประเทศไทยนั้นไม่ง่ายธงแห่งการต่อสู้ให้เปลี่ยนแปลงนั้นอยู่ในมือของคนเสื้อแดงเราจะไม่ปัดภาระหน้าที่ให้เป็นประชาธิปไตย ขณะนี้เหมือนฝ่ายนิติบัญญัติได้ถูกทำลายไปแล้วโดยสสพรรคฝ่ายค้านและตุลาการรัฐธรรมนูญแต่เราเห็นว่าการทำหน้าที่ของรัฐสภาจำเป็นต้องเดินหน้าต่อไป จตุพรพรหมพันธ์บอกว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยเลยคำว่าตุลาการพิวัตรไปแล้วเพราะว่าหลายองค์กรอิสระและกลไกอื่นๆเช่น 40 สวและนายทหารเครือข่ายอำมาตย์การเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์ที่เคลื่อนไหวปราศัยวันนี้ ที่มีนบุรีซึ่งวันพรุ่งนี้คนแสดงก็จะไปจัดซ้ำที่เดียวเขานะคะบอกว่าเราจะไปส่งสอนพรรคประชาธิปัตย์ที่ยังเป็นยุวม็อบอยู่นี่อ้างงั้นคือตัวเองเป็น professional ว่าอย่างนั้นตอนนี้ตนเรียกใหม่ไม่เรียกตุลาการพิวัตรเรียกอำมาตย์พิวัตร อ้างว่าอำมาตย์พิวัตรเนี่ยคือหัวใจของเรื่องนี้คนที่จะต่อสู้ได้ก็คือประชาชนพิวัตรเท่านั้น
แล้ววรวุฒิวิชัยดิษฐโฆษกนปช.ก็บอกว่าการลงชื่อถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่ให้ครบ1 ล้านชื่อแล้ววันที่ 24 มิถุนายนนี้ได้นัดพบปะเจอกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเช่นเดียวกันแต่ในสถานการณ์การเมืองนั้นได้เปลี่ยนแนวใหม่ปี 2549 เราใช้ทหารหลังจากนั้นมีการสร้างกฎเกณฑ์กติกาหนึ่งในนั้นคือรัฐธรรมนูญเราต้องการให้ปรับรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย เราต้องการยืนยันว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้เหมือนเดิม เรายังคงสนับสนุนการทำงานอย่างเต็มที่ที่กลุ่มคนเสื้อแดงบางส่วนท้อแท้ท้อถอย คนเสื้อแดงที่เลือกไปแล้วไปทำหน้าที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาเราอาจพึ่งพาสสเพื่อไทยไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งเพื่อไทย เราต่อสู้มาครึ่งหนึ่งแล้วเพื่อไปสู่เป้าหมาย ฝ่ายตรงข้ามเอาทุกช่องทางเพื่อจะทำลายพรรคเพื่อไทย เขาเสี้ยมให้เราแตกแยก เพื่อล้มล้างรัฐบาลที่มาจากประชาชน เราจะไม่หยุดการต่อสู้ไม่ฉะนั้นบ้านเมืองจะเข้าไปสู่วงจรอุบาทเหมือนเดิมนี่วรวุฒิวิชัยดิษฐนะครับ
จตุพรก็ย้ำว่าไอ้ขบวนการอำมาตย์พิวัตรที่เขาพูดถึงเนี่ยเห็นได้จากหลายเหตุการณ์ไล่ตั้งแต่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแทรกแซงอำนาจนิติบัญญัติสั่งชะลอแก้ไขรัฐธรรมนูญกรณีปปช.ชี้มูลความผิดยงยุทธวิชัยดิษฐนี่ก็บอกเป็นกระบวนการหนึ่งด้วยต่อมาอัยการสูงสุดยื่นฟ้องทักษิณคดีปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทยนี่ก็อ้างว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการล้มล้างแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้กรณีผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยว่าการแต่งตั้งณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยขัดต่อจริยธรรม นะคะ ทางด้านของจตุพรบอกว่าปปช.หยิบคดีนายยงยุทธที่เก็บในโกดังร้างกว่า10 ปีขึ้นมาตรวจสอบแต่กลับดองเรื่องคดีปรส.ของพรรคประชาธิปัตย์ที่โกงไป 650,000 ล้านที่ทำให้ชาติเสียหายยิ่งกว่า นะคะส่วนกรณีผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นถึงจะเป็นการวินิจฉัยนายณัฐวุฒิแต่แท้จริงอยากจะถามว่าเพื่อเป็นการกันตัวผมด้วยใช่ไหม
ครับ
คือเสื้อกัดดาวรุ่งไม่ให้จตุพรขึ้นเป็นเสนาบดี
เพราะว่าเป็น คนที่ถูกข้อหาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
คือก่อการร้าย
ใช่
จตุพรย้ำนะครับว่าวันที่ 24 มิถุนายนนี้ครบรอบ 80 ปีของการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยอยากฝากไปถึงพี่น้องเสื้อแดงทั่วประเทศให้รวบรวมพลังให้มากที่สุดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อต่อต้านขบวนการอำมาตย์พิวัตร และเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าครบรอบ 80 ปีของการปกครองระบอบประชาธิปไตยประเทศไทยไม่ควรมีชะตากรรมเช่นนี้ ต้องรวมพลังสู้ในวันที่เราเป็นรัฐบาลดีกว่ามารวมพลังจำนวนมากในวันที่เราเสียรัฐบาลของเราไปแล้ว
ตอนนี้คนเสื้อแดงก็อยู่ในภาวะระส่ำนะคะ
ครับ
จตุพรยังใช้เวทีเดียวกันเนี่ยไปโจมตี การออกมาขององค์การพิทักษ์สยาม โดยอ้างว่าที่วันพรุ่งนี้ที่องค์การพิทักษ์สยามจะจัดทำบุญประเทศเนี่ยถือเป็นหนึ่งในความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนที่ต้องการจะล้มรัฐบาลประชาธิปไตย
ครับ
ที่เขาจะเคลื่อนไหวจริงๆก็เป็นการนัดรวมตัวของคนที่เขาต้องการจะทำบุญประเทศครั้งใหญ่ใช้ชื่อว่ารวมพลังพิทักษ์สยามทำบุญประเทศ
ครับ
เป็นการรวมพลังพิทักษ์สยามด้วยแรงศรัทธามหากุศลจากประชาชน 77 จังหวัด
เดี๋ยวลองให้กล้อง ถ่ายให้ดูนะครับ
ตามเอกสารที่ชี้แจงนี่จริงๆก็ส่วนใหญ่เป็นพิธีในเรื่องของการทำบุญตั้งแต่
ครับ
7:30 น. ในประชาชนของแต่ละจังหวัดรวมกันทำพิธีสำคัญที่ศาลหลักเมืองแล้วก็ที่กรุงเทพเนี่ยจะมีพิธีทำบุญที่ท้องสนามหลวงเท่านั้นเอง
8:30 พิธีเบิกฤกษ์เบิกชัยเบิกแม่พระธรณี เปิดทิศทั้งสี่โอ้โหฮะ 9:49 น.พระราชาคณะจากวัดต่างๆ10 รูป เจริญพระปริตรและ มหาทิพมนต์ใช่ไหมครับ จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง
ค่ะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่านิ่งเฉยอย่าละเลยสิทธิและหน้าที่ ร่วมกันพิทักษ์สยามเพื่อความสุขสงบร่มเย็นทั้งประเทศร่วมกับเราองค์การพิทักษ์สยามก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ
เนี่ยเขาคงติดใจตรงนี้ค่ะคือมีการไปเอ่ยชื่อถึงพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ด้วยจริงๆท่านก็เป็นประธานองค์การพิทักษ์สยาม
ครับ
แล้วก็จัดงานทำบุญประเทศเพื่อเป็นสิริมงคลขึ้น
รู้สึกท่านจะเป็นประธานเตรียมทหารรุ่นหนึ่งใช่ไหม
แต่ ใช่แต่ว่าจตุพรนี่ก็วันนี้ก็ไปใช้เวทีที่ Imperial World เนี่ย แถลงข่าวพาดพิง
ครับ
ถึงองค์การพิทักษ์สยามและก็ชื่อของเสี่ยอ้ายมากทีเดียว <laughs> นะฮะเพราะตอนนี้ก็ต้องอย่างที่บอกว่าตอนนี้คนเสื้อแดงกำลังระส่ำโดนทุกทิศทุกทางก็เลยระแวงการเคลื่อนไหวทุกการเคลื่อนไหว
ครับ เสียอ้ายแห่งสนามม้านางเลิ้งนะครับเราพักก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูบทสัมภาษณ์ของอาจารย์กิตติศักดิ์ปกติมุมมองของท่านต่อเกมดิสเครดิตศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะครับสักครู่ครับ
ใช่ค่ะ สักครู่ค่ะ